ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ <laughs> บรรยากาศ ล่มๆนะฮะ ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาดู นะครับเมรุเผาศพ ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับอันซีนอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ วัดสังฆมงคลนะครับนะ หลวงพ่อยานะครับนะท่านสร้างไว้เป็นเตาเผาแบบไฟฟ้าด้วยนะฮะสวยงามมาก น่าจะสวยแล้วก็แปลกที่สุดนะฮะ ก็ใครที่ เป็นบ้านหลังสุดท้ายจะจองที่นี่ก็น่าจะได้อยู่นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกันนะครับ สวยมากเพื่อนๆให้ดูรอบๆเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เข้ามาทางด้านในของเมรุแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น ที่วางนะครับ นะ ศพของผู้ตายนะครับแล้วก็มีวิธีการเผาไฟฟ้ายังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นะถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอ่อผมเห็นเหมือนกับมีรถรถใสครับเวลาใสรอบเมรุนะสวยมากเป็นรถแบบ เอ่อ เหมือนรถใสของเทวดาบนสวรรค์เลยฮะเดี๋ยวพาไปดูครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้เห็นไหม เอ่อมีสองคัน นะครับ นี่คันหนึ่ง อ่าประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ น่าจะใส วนรอบโบสถ์นะ แล้วส่วนใหญ่คนที่ เผาเนี่ยคือใครใครที่เสียชีวิตก็มาเผาใช่ไหมฮะ อ๋อ มีมาบ่อยไหมฮะ เหรอ ครับผม แม่น่าจะมาตอนมีเนาะจะได้รู้ว่าเผายังไง <laughs> เมื่อกี้ผมขึ้นไปแล้วก็เห็นเป็นที่โล่งๆไงฮะ ไม่ ครับ ผมนึกว่าเหมือนแถวบ้านผมเพราะว่าแถวบ้านผมเป็นระบบไฟฟ้าก็หมายความว่าพอเอาเข้าไปใน ไปในเมนแล้วก็เปิดเปิดสวิตช์อะครับ
ก็ก็เหมือนกัน
อ๋อ
แต่มันเป็นข้างล่างที่เปิดสวิตช์ข้างในข้างล่าง
อ๋อข้างล่าง อ๋อข้างบนแบบตั้ง
ตั้ง
อ๋อครับครับครับโอเคเข้าใจแล้ว ครับเพื่อนๆก็เย็นแล้วนะครับเรามาฝากท้องไว้ที่ร้านเฮียเกียรติเย็นตาโฟนะเป็นร้านขึ้นชื่อยี่สิบห้าปีนะฮะ ครัวคุณต๋อยก็เอาไปออกนะฮะ นะเดี๋ยวดูได้เยอะมากนะฮะเพื่อนๆดู เต็มไปหมดเลย นะฮะ ก่อนจะเข้าที่พัก นี่ครับผมก็สั่งเป็น ข้าวหมูกรอบนะฮะน้ำเข้มข้นมากเขาไม่เหมือนที่ไหนนะฮะแล้วก็เย็นตาโฟ แต่ยังไม่ได้ลองกิน ราคาก็ไม่แพงนะฮะ เดี๋ยวกินแล้วก่อนนะครับ อ่าครับเพื่อนๆก็ถึงที่พักแล้วนะฮะ แล้วก็ นะ ไป นอนพักผ่อนนะพรุ่งนี้เยือนดินแดนพญานาคแห่งอีสานใต้ต่อไป ประมาณนี้